สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาลองกันดูนะครับว่าเราจะใช้เมาส์ร่วมกับจอ Android นะได้หรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี นะครับที่เราต่อมาจากจอ Android นะครับไว้สำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับสำหรับฟังเพลงดูหนังต่างๆนะครับหรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้สองช่องนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเอาเมาส์นะครับ ผมจะใช้เมาส์ตัวนี้นะครับ นะครับซึ่งเป็นเมาส์ ยู เอส บี นะครับก็จะมีที่เสียบเสียบเข้ากับ ช่อง ยู เอส บี ที่ที่เชื่อมต่อกับจอ Android นะครับอันนี้ผมจะเสียบแล้วนะครับปึ๊บจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ นะ ที่เมาส์ของเรานะครับมันก็จะมีแสงขึ้นมานะครับแสงมาแล้ว ทีนี้นะครับเพื่อนๆมาดูครับสังเกตที่จอภาพนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูที่จอภาพนะครับ ดูครับนี่พอเราขยับปึ๊บ นะครับพอเราขยับนะครับ นี่ครับตัวชี้เมาส์ก็จะออกมาเห็นไหมครับนี่ อ่าก็แสดงว่าเราสามารถใช้เมาส์นะครับร่วมกับจอ Android ของเราได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอ่า อ่าไปเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับคลิกได้ทุกอย่างเลย นะครับเห็นไหมครับเข้า นะครับเห็นไหมครับนี่ตัวชี้เมาส์ออกมาเลยนะครับเราจะฟังเพลงอะไรก็ เลือกฟังได้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ เทพมากๆเลยนะครับ นะครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวลองนะครับนี่ลองเล่นดูครับน่ะเห็นไหมครับ
พอเซรั่มบีโฟผสานพลังคอลลาเจน สิบ เท่า ผิวฉ่ำ
นี่เห็นไหมครับ อ่า นะครับอันนี้ย้อนกลับ อ่าลอง ฟังเพลงดูนะครับ นี่ อ่า เห็นไหม หยุด นะครับอ่า ข้ามเพลง อ่านะครับ อ่าโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสหน้าจอเลยนะครับเราใช้เมาส์แทนได้นะครับ นี่ระบบนำทางเห็นไหมครับ นี่ได้หมดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ อืม นี่นะครับ อ่าสรุปนะครับ ผลของมันก็คือเราสามารถใช้เมาส์นะครับร่วมกับ จอ Android ตัวนี้ได้นะครับอ่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองเอาคีย์บอร์ดนะครับมาใช้ร่วมดูนะครับว่าจะใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ